สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นเช่นเคยค่ะ วันนี้เสียเลิกงาน ไว มาถึงบ้านก็อาบน้ำให้ลูกสาวลูกชายเลยค่ะ ไม่ได้สนใจใครเลยมาถึงล้างรถเลย สิ่งแรกของเขาตื่นเช้ามาเลิกงานมาก็ประมาณนี้แหละค่ะ สกปรกไม่สกปรกล้างอย่างเดียว ตั้งแต่มีผู้ชายคนนี้เข้ามาในบ้านวุ้น สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือค่าน้ำเพิ่มขึ้นค่ะ <laughs> คือเขาล้างทุกอย่างอะ สกปรกไม่สกปรกก็ล้างอย่างเดียวเลย แต่ก็เป็นข้อดีเนาะ คือมันแต่ลูกพี่
ว่าไงน้อง
ขยันจังเลย
หืม
ทำไมขยันแท้ เลือกไม่ผิดคนจริงๆเลยเนาะ
ขนาด ขยันขนาดนี้ยังไม่รวยเลย
อะไรนะ
ขยันขนาดนี้ยังไม่รวยสักทีเลย
เมื่อไหร่เราจะรวย
ต้องขยันมากกว่านี้
รู้เงินมาแล้ว ไหลมาแล้ว <laughs> เมื่อก่อน รถคันเล็กไม่ค่อยสนใจหรอกค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ขับ เดี๋ยวนี้สลับขับ วันนี้ขับคันใหญ่ วันต่อไปขับคันเล็ก ขับไปทำงาน แล้วก็บางวันไม่ได้ทำงานก็ต้องขับคันเล็กไป ออกไปหาถ่ายคลิป ก็เลยต้องล้างนางหน่อย เดี๋ยวนางจะงอน เพราะว่าส่วนใหญ่เสียจะสนใจแต่คันโต คันเล็กไม่ค่อยสนใจ รถคันนี้เมื่อก่อนเป็นรถเสียนุนะคะ เสียนุได้เมียรวยก็เลย ให้ตี๋เล็ก ต่อ ตั้งแต่เมื่อก่อนนะอยู่กับเสียนุนี่ โอ้ยเงาวิ่งเลยค่ะ เพราะว่าเสียนุไม่ได้ขับ
เสียนุจอดไว้เฉยๆ
เสียนุจอดไว้ แต่มาอยู่กับตี๋เล็กนี่คือ พาออกงานตลอด
โอ้อย่างเดียว
เละตุ้มเป๊ะเลยค่ะ ก็ได้คันนี้แหละค่ะ ทำเงิน2คันนี้แหละ คันนี้ยังไม่ได้ล้างค่ะ ขนาดยังไม่ได้ล้างนะนี่ เงาวิ่งเลย รถ2คันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ สติกเกอร์ ช่อง YouTube ตี๋เล็กสายมัน ส่วนตัวจริงก็อยู่นี่ ถ้าเป็นคันใหญ่ ตี๋เล็กสายมันก็จะอยู่นี่ค่ะ เหมือนฝนจะตกเลยค่ะ ฟ้าร้อง
ก้นเตะก้นเตะ
เต้นไปน้ำล้างรถไปน้ำเนี่ย เต้นไปน้ำล้างรถไปน้ำ เต้นไปด้วยนะล้างรถไปด้วยนะโอ้จะแม่นให้บอกหลายภาษา
ไม่มีเสียงเพลงเลย
ไฟรถน่ะ ไฟรถน่ะไม่ได้ไปขัด เขาค่าขัดเท่าไหร่นะ600เหรอ โอ้ยขวม น้ำไหลค่อยค่ะ ถ้าแรงก็จะช่วง ดึกดึก คนไม่ได้ใช้น้ำแล้ว ช่วงนี้คนใช้เยอะตอนเย็นก็จะไหลช้าๆหน่อย ไหลเบา โอเคค่ะ ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ให้มาดูความขยันของเสี่ย กิจวัตรประจำวันของเขา หลังเลิกงานกับตอนเช้า ตอนเช้าคลิปมันก็น่าจะเคยลงไปแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นช่วงเหมือนตอนเย็นเลิกงาน ก็จะประมาณนี้แหละ วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ